สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน
มา มื้อนี้สิตำบักถั่ว กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ตำบักถั่วอีกแล้วท้องมื้อนี้
นี่แหละ นี่แหละ ของกินตอนเที่ยงเฮานี่มีส่ำนี้แหละ
เมนูปลายเดือน
แม่น เนี่ยกระเทียม แค่นี้แหละ บ่ต้องยาก
พริกจักหน่วยนะ
พริกประมาณ 3-4 หน่วยเนี่ย
ใส่เบิดเลยบ่
หมดแล้ว 3-4 หน่วยก็พอแล้วมั้ง เผ็ด
อ๋อ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ใส่นี่ก่อน
นี่ยังไง
ไอ้ผงนัว ยันมันกระเด็นใส่ตานี่ไหม
สิ่งที่ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ตัวนี้ นี่
โอ้
ยันมันกระเด็นใส่ตาพี่น้องเลย
หน่อย
อยู่แฮง หยองๆ พริกก่อนเด้อ
มือใหม่มืออ่อนพี่น้องเอ้ย ตำแล้วเสียงสนั่นหวั่นไหวให้พี่น้องมันฟังเนี่ย ฟังแต่เสียงอื่นแล้วฟังเสียงตำครกเนี่ยมันจะได้แซ่บสิได้นัว
นั่นแหละ
แต่ตำบ่เป็นดอก
พี่น้องเอ้ย ตำพริกก่อนเด้อ
เข้าตาซะเนาะ
ก็ว่าอยู่
จังได๋แล้ววันนี้ต่อไปอ้าย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
นี่ก็จะประมาณนี้แหละน้องเอ้ย เดี๋ยวก็เอาถั่วลงมานี่
เอาถั่ว
ถั่วบ่ต้องยากมากมาย บิดใส่โลด
บิดเลยบ่
บิดเลยแหละ
จัดไปได้แล้ว
แบบง่ายๆ สบายๆ ของท้องนี่มันต้องยากหรอก มันต้องยาก กินเพื่ออยู่เนาะ มันสิกินแบบหรูหราก็โอ้ยเนาะ
เฮ้ย พาจะกินตำบักถั่วนี่อ้าย
เออ ก็พ่อแม่เขาพากินตั้งแต่น้อยพุ้นล่ะ อาหารประจำ
เช้าเที่ยงแลง
แม่น
โอ้
อาหารประจำ นี่แหละของแซ่บสุดยอด
ใหญ่ได้มาได้ก็ย้อนบักถั่วแล้ว
นี่แหละ มีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย แม้แต่ก่อนนี่แฮ่งลำบากกว่านี้ตัว มา วันนี้ก็สิ
ใส่
ใส่มะเขือเทศก่อน
มะเขือเทศ จังซี่เลย
มักเลน มักเลน มื้อนั้นตำมันเละโพด เนาะ จักหน่อย ไป หยอกๆ จักหน่อย แล้วจั่งเอามะนาวใส่
เมนูข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เมนูไอ้ข้าวเที่ยงของบ่าวทองจังซี่แหละ
แต่ว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าบ่าวทองกินอยู่จังได๋ ก็แบบนี้แหละพี่น้อง ยามเช้ายามแลงก็แบบนี้แหละ แต่เผอิญว่าบ่ได้ไปเห็นลาวยามแลง แต่ยามเช้า บ่าวทองลาวบ่ค่อยมักกินข้าวเช้าปานใด ลาวก็สิเน้นข้าวยามเที่ยงกับยามแลง
นี่ ใส่มะนาวนี่
โอ้ ใส่หลาย หอม หอมเรียกน้ำย่อยเลย
ใส่หลายมันสิ
ส้มโพด
ส้ม ส่ำนี้พอแล้ว ขาดบ่ได้ปลาแดก โอ้ย อันนี้เขาสิว่ามันเป็นอาหารหลักเลยแหละ บ่มีหยังก็เป๊ะเป๊ะ เออ ก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย ต้องหยังหลาย นี่ ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็ม จักหน่อยก่อน หยอกหยอกหยอก โคเละโคเละ ให้ปลาแดกมันเข้ากัน นี่
ใส่ถ้วยอยู่แล้วสิกินข้าวนี่เลย
บ่แล้ว ใส่ถ้วยแล้ว
โอ้ย
ใส่จานเลยเนาะ มันก็บ่คือแหล้วเนาะพี่น้อง กินกับครก เออ นี่
จักแล้ว เห็นคนบางคนเขาจะก็ยังกินคาครกว่าซั่น
บ่แหล้ว มันก็บ่ค่อยดีปานใดล่ะ กินคาครก เพราะว่าพ่อแม่เขาบอกว่ามันบ่ค่อยดี ลองซิม
เอ๊ะ ซิมก่อนเด้อซั่น มา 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 พี่น้องขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวสิว่า
ลองซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
หัวหลาน
บ่พอหยังวะ พอปลาแดกบ่ ซิมก่อนเด้อ
ปลาแดกไง
ขนาดใส่หน่อยเดียวยังส้มน้อย
ส้มน่ะดี ได้วิตามินซี
เอาละ เดี๋ยวมันเค็ม
ใส่อยู่แล้วเนี่ยซั่น
เออ ได้ นี่หน้าตาประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ อาหารเที่ยงสำหรับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดเลยแหละ
เอาใส่เลยบ่
สิเลยแหละ นี่
โอ้
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
ได้แล้วข้าวเหนียวจ้ะ
เดี๋ยว โอ้ย พี่น้องเขาสิบ่เห็นนี่ นี่
เห็น เห็น เห็นอะไรมา
นี่ข้าวเหนียวนี่ ขาดบ่ได้
โอ้
แต่ตัวนี้ก็ โอ้ย มีตัวนี้มานำพี่น้องเลยเนี่ย นี่ นี่
นี่อะไร
ไก่นึ่งน้ำปลาโอ้ย
ไก่นึ่ง
ไก่นึ่งน้ำปลานี่แหละ นี่ นี่
ขา มีแต่ขา
เออ นี่ขาเดียวนี่แหละนี่
หัวกับตัวมันกินไปแล้ว
แม่น
กินกลางทางบ่
แม่น
มันคือมาจันทร์เขาลงมันทีนี้
ไก่ตัวบ่ใหญ่นะ ไก่ตัวน้อย ซื้อมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เลยนึ่ง แล้วก็แบ่งกัน คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย มา บ่ต้อง
นึกว่าเปิดกินกลางทาง
นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
ไหน
โอ้ จะแซ่บหลายเลย มา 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 กินกับบ่าวทองกับบ่าวโบนี่ มา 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 มาเด้อ แซ่บ
เอาไปไก่วันนี้ วันนี้นั่นเนี่ยมาตอนไก่ตำบักถั่วดีบ่
ๆ กินเพื่ออยู่ได้พี่น้องนี่ มา มา มา
เดี๋ยวสิว่า เอาไปยั่วเพิ่นเทื่อเพิ่นอยากนำนะ
นะ
ไปได้บ่ทีนี้
นี่
ใส่ เขาสิว่าแซ่บเขาสิลองมันก่อนแซ่บอีหลีคือเขาว่าน่ะ
แซ่บ ไก่นึ่งน้ำปลา แซ่บแซ่บ แซ่บเลยเหรอ
ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แล้วจะว่าแซ่บโพดแซ่บโพด แสดงอาการครับ ไปย่านพี่น้องเหงานะพี่น้องเนาะ แล้วจะว่าเบิ่งในสองคนนี่กินมันจะ เอ้า กระดูกไอ้
มา มาพี่น้อง
กูกินไก่ก็ได้เด้อ กินชิมไก่ได้บ้างเด้อ
มา มา
มันก็มีกลิ่นคือยังน้ำปลา
ไก่นึ่งน้ำปลา
เอ้า
นึ่งใส่น้ำปลา
เจ้านึ่งเองเดียว ปะโถ
เขาจะเอาตัวใหญ่ๆ ก็บ่มีต้นทุนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไอ้เด็กน้อยอยู่ข้างห้องเขาเลี้ยงไก่ ก็เลยขอเขา ก็เลยขอเขาตัวหนึ่ง เขาอีโตนี่เขาเลยให้พี่น้อง
ก็แสดงว่าเจ้าแบ่งให้เขากินนำบ่
แม่น
โอ้
แบ่งกันล่ะ
บ่าวทองมันเป็นคนดีพี่น้องเอ้ย
ปิ้งตำถั่ว อู้ แตง มักเล่น
ลองชิมมึงดู
จังซี่แหละพี่น้อง การอยู่การกิน
แล้วมื้อแล้วเว็นนะเนาะ
ดีแล้วมันกินซ้ำเนี่ย สมัยก่อนนี่ มันอดอยากอีหลีเด้ สมัยก่อนเนี่ย จนไปหาไอ้พวกก้อย พวกเผือก พวกมันมาหมกกินแทนข้าว
เผือกมันอยู่นำป่าเลย โอ้ยสร้างว่า
ก้อย เคยกินบ่ก้อย
เคย เคยได้ซื้อเขาบ่เคยไปหา มันหาไปไหน มันหายากว่ะ
มันเป็นหัวยากคือกัน เฮ็ดบ่เป็นก็เมาแล้วนะ
หัวก้อยอะ
แต่ว่าบ่าวทองก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันเนาะ แต่พ่อแม่เขาเฮ็ดให้กิน
บางคนนะ ก็กินเป็นอาหารว่างเลย เคยกินหมกส้มหมกแซว แต่ซุมบ่าวทองกินแล้วข้าวแล้วแลงเลยพี่น้อง
แล้วข้าวแล้วนี่ บ่ได้กินอันนั้นเด้ เสียดายมันน้อยหลายเนาะ
แม่นอยู่
ตำถั่ว
ส่ำนี้กำลังแซ่บมาก ตำหลายก็สิบ่แซ่บ ตำน้อยก็พอดีกิน
นี่แหละ <coughs> คันบ่าวโบมากินนำสิกินข้าวแซ่บ มันกินผู้เดียวมันบ่แซ่บจักแนว น้อย
เมื่อวานนี่ลางานพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้มาร่วมพาข้าวนำบ่าวทอง
เป็นได๋ ไอ้นึ่งไก่เขาถ่ายบ่
โอ้ เฮ็ดขายได้เลย เฮ็ดขายได้เลย ว่ามี FC บางท่านก็คอมเมนต์มาว่า โอ้ย แนวกินบ่าวทองมีส่ำนี้นี่บ่
เออ ก็มีส่ำนี้แหละ ส่ำที่เฮากินได้แหละ
บางท่านก็บอกว่ามีส่ำนี้ยังไงเอามาโชว์
เอ้า มันบ่แม่นโชว์เด้พี่น้องเอ้ย กินอีหลีเด้นี่
เพราะว่าเพิ่นว่า เบิ่งนี่คนอื่นเขาเนี่ย ถ้วยบักใหญ่ กล่องบักใหญ่ เออ ก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว ก็ถ่ายวิถีชีวิตจริงนี่แหละพี่น้อง เฮาก็กินอย่างนี้ กินแบบนี้ กินจั่งซี้ เฮาบ่ได้กิน กินพออยู่คือละว่านี่แหละ
เพราะว่าชีวิตบ่าวทองเนี่ย ต้นทุนบ่มีพี่น้องเอ้ย ต้นทุนน้อย เว้าง่ายๆซะ คันสิกินแบบหรูหราแบบหลายๆคือคนอื่น มันคงบ่มีปัญญาพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้แหละ พอกินพออยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีแฮงเฮ็ดงานเด้อเนี่ย กิน เอาส่ำพอดีพองามพี่น้อง
ของแซ่บมันต้องบ่เหลือ ของบ่แซ่บมันต้องเหลือ เขาว่าซั่น
เพราะว่าคันสิฝืนมันก็บ่ได้เนาะ เอาส่ำพอดีพองามพี่น้องเอ้ย ก็ว่าแหละ กินได้กินไป กินบ่ได้อย่าฝืน ก็ยังว่า เออ แซ่บหลาย เอาไหม เต็มที่เลยบ่าวบอย เต็มที่แล้วเนี่ย
เอา เอา เอา
โอ้ แซ่บหน่อย
ลาพี่ลาน้องกันนะ กินแล้ว
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวทองนะเนาะ ว่าสิมีเรื่องราวอิหยังขึ้นมาใหม่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง